อยู่เป็นคนเนี่ยมันธรรมดาไปถ้าสมมติว่าเราอยากเป็นเซียนเนี่ยจะต้องทำยังไงนะสวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View นะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอพูดถึงคำว่าเซียนน่าจะมีทั้งหมดสองภาพลอยขึ้นมาในหัวใช่ไหมคะภาพแรกก็คือคนที่เก่งกาจด้านอะไรสักอย่างมากๆนะคะจนเราเนี่ยยกย่องให้เขาเป็นเซียนค่ะยกตัวอย่างเช่นโคตรเซียนเกาจิ้งอะไรอย่างนี้ที่แบบเล่นการพนันได้เก่งกาจมากๆนะคะส่วนอีกภาพนึงเนี่ยนะคะก็คือภาพของคนที่ใส่ชุดจีนโบราณค่ะแล้วก็ลอยอยู่เหนือเมฆนะคะแบบเทพเซียนอะไรแบบนี้และแน่นอนว่าเซียนแบบแรกเนี่ยก็ได้ไอเดียมาจากคำว่าเซียนแบบที่สองนี่แหละว่าแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากเป็นคนแล้วล่ะเราอยากไปเป็นเทพไปเป็นเซียนแบบเขาบ้างมันจะมีวิธีฝึกฝนอะไรยังไงให้เราเป็นเซียนได้หรือเปล่านะวันนี้ไปเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยนะคะเราจะต้องมาคุยกันก่อนค่ะว่าคำว่าเซียนเนี่ยแปลว่าอะไรกันแน่นะคะคำว่าเซียนเนี่ยมีที่มาจากภาษาจีนค่ะทุกคนตัวนี้เลยนะคะคือเขียนว่าเซียนตรงๆเลยซึ่งถ้าใครรู้ภาษาจีนจะรู้ว่านี่มันประกอบไปด้วยตัวคนกับตัวภูเขานะคะซึ่งคำแปลของคนกับภูเขาบวกรวมกันเนี่ยมันแปลออกมาว่าคนที่บรรลุแล้วหรือว่าเป็นอมตะค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในจีนเองเนี่ยก็มีการใช้คำว่าเซียนค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวค่ะบางทีก็เอาไว้ใช้เรียกคนที่มีพลังเหนือธรรมชาตินะเช่นแบบบินได้นะคะหรือว่าก็เอาไว้ใช้เรียกคนที่แบบบรรลุทางจิตวิญญาณและฝึกฝนมาอย่างหนักอะไรอย่างนี้นะคะนอกจากนี้นะคะถ้าพูดถึงศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยจริงๆวิวเพิ่งเล่าเรื่องนี้ไปเนี่ยนะคำว่าเซียนเนี่ยเขาก็อาจจะใช้หมายถึงคนที่สามารถเล่นแร่แปรธาตุทำอะไรสักอย่างขึ้นมาได้แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนคำว่าเซียนตามตำนานนิทานอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับตัวหนังสือที่วิวพูดถึงไปเมื่อกี้นี่แหละส่วนมากเนี่ยเขาก็จะพูดถึงคนที่แบบเป็นเหมือนฤาษีหรือเป็นผู้เฒ่านะคะอยู่ตามป่าตามเขาตามหุบเขาแล้วก็คอยให้วิชากับใครที่มาแบบสมัครตัวเป็นศิษย์ค่ะซึ่งเราจะเห็นความหมายนี้เยอะมากนะคะตามตำนานนิทานหรือว่าซีรีส์จีนนะคะนอกจากนี้คำว่าเซียนยังอาจจะใช้หมายถึงเทพหรือว่าเทวดาได้ด้วยค่ะจากที่ฟังมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันแล้วว่าโอ้โหคำแปลของมันเนี่ยหลากหลายมากนะแล้วก็มีความซับซ้อนดังนั้นเชื่อเถอะวันนี้ไปพูดถึงเรื่องเซียนได้ไม่ครอบคลุมทั้งหมดแน่ๆนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามบอกให้นะคะว่าที่เราพูดถึงเซียนในแต่ละเรื่องเนี่ยวิวเอามาจากตำราอะไรค่ะอ่ะเริ่มจากคำถามแรกก่อนเลยนะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยฟังมาสักพักนึงแล้วน่าจะเริ่มมีคำถามลอยๆขึ้นมาในใจว่าแล้วทำไมเราต้องอยากเป็นเซียนด้วยอ่ะคือตอนที่อ่านชื่อคลิปก็ยังงงๆอยู่ว่าแล้วเราจะอยากเป็นเซียนไปทำไมนะคะอันนี้มันเป็นคำตอบที่อยู่ในลัทธิเต๋าค่ะต้องเท้าความก่อนนะคะว่าลัทธิเต๋าเนี่ยเขามีความเชื่อว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะมีจิตวิญญาณซ่อนอยู่แบบจำนวนมากเลยค่ะรวมถึงมีวิญญาณร้ายหรือว่าปีศาจเนี่ยซ่อนอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ค่ะซึ่งจิตวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะเราสามารถนำทางบังคับหรือว่าจัดการเขาหรือไล่เขาออกไปได้นะคะแต่ว่ามันจะต้องผ่านการฝึกฝนตัวเองแบบอย่างยิ่งยวดค่ะแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราไม่ฝึกฝนตัวเองเนี่ยนะคะวิญญาณดีๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันก็อาจจะหลุดลอยออกไปหรือว่าอะไรต่ ต่างๆ ซึ่งมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ เสื่อมโทรมค่ะ แล้วอาจจะทำให้เราเนี่ยถึงตายในที่สุดนะคะ ดังนั้นลัทธิเต๋าเนี่ยนะคะเขาก็เลยมองว่าการฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยนะเพื่อดูแลจิตวิญญาณเหล่านี้เป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ และแน่นอนนะคะว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยพยายามจะฝึกฝนตัวเองถึงขีดสุดเพื่อให้ได้เป็นเซียนนี่แหละอะตอนนี้เราก็รู้เหตุผลที่คนเรามาเป็นเซียนแล้วนะคะ ว่าแต่แล้วคนประเภทไหนบ้างที่ได้มาเป็นเซียนล่ะเอาจริงๆนะก็มีหลายกลุ่มด้วยกันค่ะ และกลุ่มที่โด่งดังที่สุดก็คือโป๊ยเซียนค่ะ หลายคนก็ใจว่าวิวเล่นมุกใช่ไหมไม่ใช่นะทุกคนคือชื่อโป๊ยเซียนเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเซียนจริง ๆ ตามความเชื่อของชาวจีนนะคะ ซึ่งในภาษาจีนกลางเนี่ยเขาจะเรียกเซียนกลุ่มนี้ว่าปาเซียนค่ะ หรือว่าเซียนทั้ง แปด นะคะ ซึ่งสมาชิกของเซียนทั้ง แปดเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเหอเซียนกูเฉากัวจิ้ว หลี่เทียไก่หลานไฉเหอ หลี่ต้งปิน
หานเซียงจื่อ
จางกัวเหล่า แล้วก็จงหลี่เฉวียนค่ะ และในทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมีเหอเซียนกูค่ะ ที่เป็นผู้หญิงแค่คนเดียวนะคะ ซึ่งถ้าเอาตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า แปด คนนี้อาศัยอยู่ในสมัยราชวงศ์ถังราชวงศ์ซ่งนะคะ แถวแถวทะเลโป๋ไห่ค่ะ ซึ่งเซียนแต่ละคนเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความสามารถพิเศษที่แบบแตกต่างกันไปค่ะ และบอกเลยว่ามันแบบยิ่งกว่า X-Men เนี่ยนะทุกคน เพราะมันจะมีตั้งแต่คนที่สามารถแบบเปลี่ยนแปลงให้สิ่งมีชีวิตหนึ่งกลายเป็นอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งหรือว่าเปลี่ยนของอย่างหนึ่งให้กลายเป็นของอีกอย่างหนึ่งบางคนก็มีพลังที่จะแบบไม่แก่ไม่เฒ่าเป็นหนุ่มสาวตลอดเวลา บางคนก็มีความสามารถในการควบคุมคนสัตว์สิ่งของนะคะ ด้วยพลังชี่หรือว่าชี่กงค่ะ หรือบางคนก็จะแบบมีความสามารถในการเยียวยา มีความสามารถในการทำนายอนาคตนะคะ ซึ่งเนี่ยก็คือตัวอย่างเซียนชื่อดังทั้ง แปด คนนี่แหละ แต่จริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมว่าเซียนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นระดับเดียวกันหมดนะ แต่ว่าตามความเชื่อเนี่ยเซียนเขามีการแบ่งเลเวลกันด้วยค่ะ โดยในคัมภีร์หนึ่งเนี่ยนะคะก็คือคัมภีร์
棕榈传道集。
ซึ่งคัมภีร์นี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นการเขียนอธิบายเกี่ยวกับเซียนทั้งหมด สอง คนจาก แปด เซียนที่วิวเล่าไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ก็คือจงหลี่เฉียนนะคะกับหลี่ต้งปินค่ะ ในคัมภีร์นี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีการแบ่งคลาสของเซียนออกไปเลยค่ะว่าเป็นทั้งหมด ห้า คลาสด้วยกันนะคะ เริ่มจากคลาสแรกค่ะนั่นก็คือกุ่ยเซียนนะคะ หรือว่าเซียนผีค่ะ แก๊งนี้เนี่ยนะคะจะมีพลังหยินเยอะไปค่ะ อารมณ์คล้ายๆกับแวมไพร์เพราะว่าพวกนี้จะเป็นแบบพวกที่ไปดูดพลังชีวิตของคนนะคะ เพื่อมาเสริมพลังชีวิตให้กับตัวเองค่ะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยนะคะจะบรรลุบารมีแค่ระดับจิตค่ะยังไม่บรรลุระดับชีวิตนะ ก็คือสามารถแบบทำสมาธิให้สงบได้อะไรอย่างเงี้ย และพวกนี้จะใช้ชีวิตเหมือนกับผีค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญตบะบำเพ็ญบารมี ranking ต่ำที่สุดนะคะ ถัดไปที่กลุ่มที่สองนะคะก็คือเหรินเซียนหรือว่าเซียนคนค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยนะคะจะเป็นกลุ่มที่มีพลังหยินกับพลังหยางเนี่ยสมดุลกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กลุ่มนี้ยังมีความหิวกระหายอยู่ แล้วก็ยังมีความต้องการเครื่องนุ่งห่มเหมือนกับมนุษย์นะ แต่สิ่งที่ต่างจากมนุษย์ทั่วไปนะคือกลุ่มนี้จะไม่ป่วยแล้วก็จะไม่แก่นะคะ คือจะอยู่เป็นหนุ่มสาวไปตลอดเลย เรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบคนๆเรานี่แหละแค่อยู่ได้นานกว่าชาวบ้านนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงจะบอกว่าไม่แก่แล้วก็ไม่ป่วยนะ แต่สุดท้ายนะคะ ร่างกายของคนกลุ่มนี้ก็ยังเน่าเสียได้อยู่ค่ะ ดังนั้นก็ต้องบอกว่ายังถือว่าเป็นการบำเพ็ญตบะขั้นต่ำอยู่นะคะ ยังไม่ได้สูงเท่าไหร่ค่ะ แต่จริงๆแล้วในเซียนคนเนี่ยมันก็ยังแบ่งเป็นแบบแรงย่อยอีกเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราวันนี้ไม่จบแน่ดังนั้นเอาค คร่าวๆไว้แค่นี้ก่อนว่าอ่ะมันมีเซียนผีมีเซียนคนแล้วนะถัดมานะคะคลาสที่สามเซียนระดับกลางและนั่นก็คือตี้เซียนหรือว่าเซียนดินนั่นเองค่ะซึ่งกลุ่มนี้มีเป้าหมายก็คือเขาอยากจะเปลี่ยนพลังหยินเนี่ยให้กลายเป็นพลังหยางบริสุทธิ์นะคะซึ่งถ้าเปลี่ยนได้เนี่ยเขาก็จะไม่หิวไม่กระหายก็คือไม่ต้องการอาหารละเครื่องดื่มเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยก็ไม่ต้องการเรียกได้ว่าปัจจัยสี่ไม่ต้องการและแล้วก็เป็นอมตะนะคะอย่างไรก็ตามนะคะคนที่บรรลุได้ถึงขั้นเนี่ยก็ยังต้องบำเพ็ญตบะต่อไปก่อนค่ะจนกว่าจะสามารถสละร่างมนุษย์ออกไปได้จริงๆนะคะและต่อไปนะคะคลาสที่สี่คลาสก่อนสูงสุดค่ะก็คือเฉินเซียนหรือว่าเซียนเทพนะคะกลุ่มนี้จะเป็นเซียนที่แบบเป็นเซียนบริสุทธิ์และเกิดจากการฝึกฝนต่อจากเซียนดินขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะซึ่งแก๊งเนี้จะมีพลังพิเศษนะคะก็คือสามารถเปลี่ยนร่างของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบจะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์อะไรนะคะกลุ่มเนี้ยถ้าเอาตามคัมภีร์นี้ที่เราอ้างอิงกันเนี่ยนะก็ยังต้องอยู่บนโลกต่อไปค่ะและแล้วนะคะเราก็มาถึงระดับชั้นของเซียนที่สูงที่สุดค่ะก็คือเซียนเซียนนะคะหรือว่าเซียนฟ้าค่ะบางคนก็จะเรียกว่าเซียนทองนะคะนี่คือระดับที่แบบสูงที่สุดของการเป็นเซียนแล้วค่ะเป็นขั้นสูงสุดของการฝึกแบบเต๋าแล้วนะคือต้องเข้าสู่มหาสมาธิให้ได้นะคะและในคลาสนี้มันก็คือการที่คุณได้เป็นเซียนเทพนั่นแหละแต่ว่าไม่หยุดการฝึกฝนนะยังฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าสู่คลาสของการเป็นเซียนฟ้าเนี่ยนะก็คือคุณจะข้ามไปอยู่ภพไหนก็ได้ละคือเหมือนแบบหลุดเป็นอิสระจากทุกสิ่งทั้งปวงนะคะเรียกได้ว่าจะอยู่บนโลกอยู่บนสวรรค์อยู่ในภพอยู่ในภูมิอยู่ในตรงไหนก็เป็นไปได้หมดเลยค่ะสามารถเปลี่ยนแปรรูปได้นับพันนับหมื่นนะคะอย่างไรก็ตามนะคะจากการค้นข้อมูลเนี่ยวิวก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าแล้วโป๊ยเซียนเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนหรืออยู่ในคลาสไหนของบรรดาเซียนทั้งห้าคลาสนี้นะคะเพราะว่ารูปแบบการแบ่งเซียนแบบที่วิวเก็บมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็เป็นแค่รูปแบบเดียวจากคัมภีร์เดียวเท่านั้นนะนะคือคัมภีร์ของจีนเขามีแบบมหาศาลนึกออกป่ะดังนั้นแต่ละคัมภีร์ก็อาจจะเขียนเหมือนกันไม่เหมือนกันได้ค่ะทีนี้เราก็รู้จักเซียนกันมาพอสมควรแล้วแล้วถ้าสมมติว่ามนุษย์เดินดินอย่างเราเนี่ยอยากไปเป็นเซียนกับเขาบ้างอยากไม่แก่ไม่เฒ่าอยากหน้าเด็กตลอดไปจะต้องทำยังไงบ้างนะคะก็บอกเลยค่ะว่ามันต้องมีสองอย่างด้วยกันนะคะก็คือการฝึกกายกับการฝึกใจค่ะทุกคนอย่างถ้าเราจะนับแค่การฝึกกายฝึกใจภายนอกเนี่ยนะมันก็มีไม่กี่วิธีหรอกค่ะก็มีแบบฝึกสมาธิกำหนดลมหายใจอย่างที่เห็นเขียนอยู่ในบทที่สิบของคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงเนี่ยนะคะเขาก็เขียนเอาไว้บอกว่ารักษาดวงวิญญาณให้พ้นจากความมัวหมองทำจิตใจให้แน่วนิ่งเป็นหนึ่งเดียวได้หรือไม่หายใจอย่างละเอียดอ่อนแผ่วเบาเหมือนลมหายใจของเด็กอ่อนได้หรือไม่เราก็จะเห็นว่าเออการรักษาจิตใจสงบจิตสงบใจกำหนดลมหายใจเนี่ยมันก็เป็นการฝึกจิตวิธีนึงค่ะซึ่งการจะก้าวเข้าสู่วิถีเซียนตามลัทธิเต๋าเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกสมาธิค่ะเขาบอกเลยว่าการฝึกเป็นแบบเซียนในลัทธิเต๋าเนี่ยนะเขาไม่สน background ไม่สนชีวิตของคุณที่ผ่านมาเลยนะจะเป็นชายจะเป็นหญิงจะเป็นคนรวยจะเป็นคนจนได้หมดเลยค่ะขอแค่ว่าเป็นคนที่แบบมีจิตตั้งมั่นใฝ่เรียนรู้แล้วก็มีคุณธรรมอยู่ในใจนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะก็คือคนที่จะฝึกอะไรพวกนี้ได้อะมันก็เหมือนกับจอมยุทธที่เราดูตามหนังจีนนี่แหละคือเขาไม่สามารถฝึกเองได้มันจะต้องมีอาจารย์ที่คอยมาสอนนะคะเพราะว่าแค่อ่านตำราก็อาจจะไม่ get ค่ะว่าว่านี่แหละคือวิธีวิธีแห่งเซียนนะจะต้องมีอาจารย์ที่เคยผ่านการฝึกสมาธิการเรียนรู้มาก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้จากอาจารย์เหล่านั้นค่ะดังนั้นการเป็นเซียนเนี่ยนะคะมันคือการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นค่ะทุกคนมันก็เหมือนกับสุภาษิตจีนนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่า ถ้าจะรู้เส้นทางเดินภูเขาจะต้องถามคนที่เดินทางมาก่อน ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการฝึกเป็นเซียนเนี่ยนะมันมีชื่อของมันด้วยค่ะ เขาเรียกว่าวิถีตันนะคะ อันนี้จะมาจากคัมภีร์เต๋าเต๋อจิงเนาะที่เขียนโดยอาจารย์เหล่าจือกับจวงจือนะคะ วิถีตันหรือว่าตันหยวนตันฝาเนี่ยนะคะมีทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันค่ะหนึ่งเลยค่ะ วิถีตันฟ้านะคะ ก็คือการควบคุมจิตใจร่างกายให้สงบ เอาร่างกายของเราเนี่ยนะไปสัมผัสกับท้องฟ้ากับอากาศกับลม ให้ร่างกายของเราเนี่ยหลอมรวมกับลมนะคะ กลายเป็นปราณค่ะ แล้วก็แปลงปราณเนี่ยให้กลายเป็นฌานในที่สุดนะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วสงสัยนะคะว่าปราณคืออะไรลมปราณลมปราณที่เคยได้ยินเนี่ยมันคือการเอาลมหายใจของเราเนี่ยนะคะ ไปหลอมรวมกับลมแล้วก็อากาศกับฟ้าอะไรอย่างเงี้ยจนกลายเป็นพลังงานของร่างกายค่ะ ส่วนญาณเนี่ยนะคะ คือการรับรู้ค่ะ คือพลังของจิตใจนะคะสองอย่างนี้นะคะ รวมกันออกมากลายเป็นพื้นฐานของการฝึกเป็นเซียนค่ะทุกคน ส่วนถัดไปเนี่ยนะคะ ก็คือวิถีตันคนค่ะ มันคือเรื่องสมดุลหยินหยางสมดุลธรรมชาตินะคะ คือในร่างกายของคนเราอ่ะมีสมดุลหยินหยางอยู่ใช่ไหมในธรรมชาติรอบๆตัวเราก็มีสมดุลหยินหยางเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยนะคะ มันก็คือการควบคุมสมดุลหยินแล้วก็สมดุลหยางพวกนี้นี่แหละ และวิถีสุดท้ายนะคะ ก็คือวิถีตันดินค่ะ คือจริงๆแล้วการฝึกกายและฝึกใจเนี่ยสองอันแรกก็พอละ แต่ว่ามันควรจะมีอะไรอยู่ภายนอกที่ช่วยเสริมนิดนึงนะคะ ก็คือวิชาปรุงยาแล้วก็เล่นแร่แปรธาตุค่ะ คือคนที่จะเป็นเซียนได้นะ ต้องรู้จักการดูแลอาหารการกิน การปรุงยาการทำอะไรต่างๆ เพื่อดูแลรักษาร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองค่ะ นอกจากวิถีตันทั้งสามแล้วเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีประกอบไปด้วยการแบบฝึกยุทธหรือว่าฝึกกังฟูอะไรอย่างเงี้ยประกอบไปด้วยค่ะ ซึ่งตามที่วิวเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะมันก็ดูเป็นเหมือนแบบการฝึกลมปราณการฝึกกำลังภายในการฝึกยุทธใช่ไหมแต่จริงๆแล้ววิถีตันเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันก็อยู่ในวิถีชีวิตคนจีนนี่แหละ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันมันก็ยังอยู่นะคะ อย่างพวกการฝึกสมาธิการฝึกลมปราณการหายใจอะไรเนี่ยมันก็คือการรำมวยไทเก๊กนี่แหละเราเคยเห็นใช่ไหมที่เขาจะแบบว่าหายใจเข้ามีแตงโมหนึ่งลูกผ่าแตงโมออกเป็นสองซีกปัดแตงโมไปทางขวาปัดแตงโมไปทางซ้าย เห็นป่ะมันจะแบบเกี่ยวกับการหายใจเข้าหายใจออกในทุกกระบวนการเลยนะคะ หรืออย่างการแบบเล่นแร่แปรธาตุปรุงยาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนจีนตั้งแต่สมัยโบราณเขาก็มีการปรุงยาจีนอะไรของเขาใช่ไหมซึ่งหลาย ๆตำรับเนี่ยก็ยังรักษาคนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปดูตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเอาเป็น fact เลยนะ คนสมัยโบราณไม่ได้อายุยืนเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับคนที่แบบฝึกกายฝึกใจสงบจิตสงบใจกินอาหารที่ดีปรุงเองรู้จักปรุงยารักษาตัวเองได้ ก็คงไม่แปลกนะคะ ที่อาจจะอายุยืนจนคนสมัยนั้นน่ะเขาเรียกว่านี่จะต้องเป็นเทพเป็นเซียนแน่ๆค่ะ ดังนั้นวิวเวิร์นเวอร์มานานนะคะ สรุปง่ายๆวิถีของคนที่อยากเป็นเซียนเนี่ยก็จะต้องทำขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือสำรวจตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเป็นคนที่มีสมาธิและมีคุณธรรมหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องเป็น nature ของคนเลยไงและถ้าเราผ่านข้อนี้ไปได้นะคะ เราต้องไปหาอาจารย์ค่ะ เป็นอาจารย์ที่เคยฝึกพวกนี้มาก่อนนะแล้วก็ไปสมัครตัวเป็นศิษย์ซะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราฝึกตามวิถีตันต่างๆ ค่ะ ตันฟ้าตันคนตันดินฝึกให้ครบนะคะ แล้วเราก็อาจจะต้องไปฝึกอะไรอื่นๆต่อนิดหน่อย ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้ก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะ หลังจากนั้นเราก็จะเป็นเซียนได้ในที่สุดค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวบางทีมันก็เกี่ยวเหมือนกันค่ะ เราต้องฝึกเรื่องพวกนี้ด้วยเพื่อที่แบบจะให้ เข้าถึงความเป็นเซียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอาหารการกินการออกกำลังกายการเล่นโยคะการโอ้เรียกได้ว่าเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการพัฒนาชีวิตตัวเองด้านจริยธรรมเพื่อให้มีชีวิตที่งอกงามนี่แหละค่ะ เพราะการเป็นเซียนเนี่ยนะคะ เอาจริงๆมันก็มีค่อนข้างหลากหลายเหมือนที่เล่าไปนี่แหละ แล้วมันก็คือการขึ้นเป็นอีกเลเวลหนึ่งของมนุษย์แล้วนะคะ ดังนั้นจะมาทำอะไรปกติไม่ได้นะ อย่างโป๊ยเซียนเนี่ยนะเขาก็ต้องมีวิธีการฝึกของตัวเองแบบโอ้โห แต่ละคนเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากฟังกันคอมเมนต์มาด้านล่างค่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ฟังมาถึงขนาดนี้นะคะ หลายคนก็คงรู้สึกว่าโอ้โหทำไมวิถีเซียนมันยากขนาดนี้การจะฝึกเป็นเซียนทำไมมันยากมันเย็นชีวิตนี้ฉันคงเป็นเซียนไม่ได้แน่ๆวิวขอบอกเลยว่าได้ค่ะ เพราะว่าวิวมีวิธีง่ายกว่านั้นมาแนะนำทุกคนค่ะ นั่นก็คือหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วโหลดเกมพิภพอมตะจากนั้นเริ่มเล่นเลยค่ะ เพราะว่าในเกมนี้นะคะ เราจะสามารถฝึกประสบการณ์การเป็นเซียนได้อย่างง่ายดายแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ที่สำคัญภาพเขาสวยนะคะแล้วตรงกับประวัติของเซียนจริงๆในประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ อย่างภาพที่วิวโชว์ไปตลอดคลิปเนี่ยส่วนมากก็คือมาจากเกมพิภพอมตะนั่นแหละ ในเกมนี้นะคะ ทุกคนจะได้เดินทางมาที่พิภพอมตะเป็นครั้งแรกค่ะ แล้ววิถีแห่งเซียนของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มต้นขึ้นตรงนี้นี่แหละ เริ่มจากการที่เราเนี่ยจะได้เป็นศิษย์ฝึกหัดนะคะ ฝึกฝนพลังเวทเพื่อให้เราเนี่ยหลุดจากกายหยาบแล้วก็ได้กลายเป็นเซียนอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้เราจะได้เดินทางขี่กระบี่ท่องยุทธภพนะคะ ไปเจอไปรู้จักกับสหายเซียนอื่นๆ แล้วก็ได้ค้นพบกับความลับแห่งความแข็งแกร่งที่ไม่เคยมีการเปิดเผยมาก่อนนะคะ เกมพิภพอมตะเนี่ยนะคะ มันเป็นเกมสไตล์ Idle RPG ค่ะ ซึ่งเป็นธีมแบบตะวันออกนะ ก็คือธีมจีนๆธีมเซียนๆนี่แหละ และที่สำคัญบอกเลยว่าพรีเซนเตอร์ของเกมเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตามากๆนะคะ ซึ่งในเกมนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีภารกิจบำเพ็ญพรตต่างๆ ที่บอกเลยว่าไม่เหมือนเกมอื่นค่ะ เพราะเขามีตั้งแต่ระบบ Battle นะ หรือว่าระบบที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถตอบโต้กับสิ่งรอบข้างได้ ทั้งๆที่ผู้เล่นเนี่ยออฟไลน์อยู่นะ คือไม่ต้องออนไลน์นะ ในเกมก็สามารถไปปะทะกับศัตรูได้เองแบบเรียลไทม์เลยนะคะ หรือเราจะหยิบมาเล่นเองเพลินๆระหว่างวันก็สนุกดีค่ะ แถมเกมนี้นะคะยังเต็มไปด้วยอิสระค่ะ คือเราสามารถเลือกเส้นทางการเป็นเซียนของเราได้เองเลยนะ คืออยากเป็นเซียนแบบไหนก็เลือกเอานะคะ มีนิกายต่างๆมากมายเลย แล้ววิธีการเป็นเซียนเนี่ยก็เหมือนกับที่วิวเล่าไปก่อนหน้านี้แหละทุกคน คือมันเป็นแบบตามเส้นทางการเป็นเซียนจริงๆนะ มีการแบบนั่งสมาธิเล่นแร่แปรธาตุกลั่นยาฝึกลัทธิคู่เต๋าอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเล่นไปเล่นมาเนี่ยนะคะ เจอเพื่อนเซียนแล้วเกิดแบบอุ๊ยคนนี้ใจตรงกันเนี่ยก็สามารถจับคู่กันนะคะ ร่วมกันต่อสู้ข้ามเซิร์ฟได้ เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางสู่เซียนที่แบบโรแมนติกมากอะแบบจับคู่กันช่วยกันฝึกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอย่างที่วิวเล่าไปอะว่าตามคัมภีร์เนี่ยมันมีคลาสของการเป็นเซียนใช่ปะแล้วเซียนฟ้าเป็นคลาสสูงสุดในเกมนี้ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ คือถ้าเราเป็นเซียนฟ้าในเกมเราก็คือแบบสามารถโบยบินสู่สวรรค์ตามตำนานตามความเชื่อได้เลยอะทุกคนอย่างทุกคนยังไม่จบเครื่องแต่งกายในเกมนี่ก็คือสามารถเลือกได้ตามใจไปอีกนะคะ ดังนั้นออกมาภาพสวยแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับใครเป็นสายชอบเลี้ยงสัตว์เนี่ยในเกมเขายังมีสัตว์เลี้ยงวิญญาณด้วยนะ แล้วเซิร์ฟของตะวันออกเฉียงใต้ที่แบบที่เราอยู่กันเนี่ยนะคะ มันจะมีสัตว์วิญญาณพิเศษค่ะ นั่นก็คือปทุมกุญชรค่ะน้องช้างที่มีแบบลวดลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะสำหรับใครที่ฟังมาขนาดนี้อยากลองเข้าวิถีแห่งเซียนอยากลองเป็นเซียนอยากเล่นเกมนี้ สามารถกดโหลดได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้เลยค่ะ หรือถ้าดูจากโทรศัพท์มือถืออยู่ไม่สะดวกสแกน คิว อาร์ Code นะคะวิวก็ลงลิงก์ไว้ให้แล้วด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเซียนที่วิวเก็บมาเล่าทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ชะตาฟ้ากำหนดจากเด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งพร้อมจี้หยก เธอถูกฝึกวิชาและเติบโตเพื่อรอวันที่จะออกตามหาครอบครัว ทั้งความงามและวิชาการต่อสู้ไม่เป็นสองรองใคร
ข้าไม่ใช่เด็กน้อยของท่านพี่แล้วนะ
วันแล้ววันเล่าจี้หยกเรืองแสงเปิดให้เห็นอีกหนึ่งตัวตนของเธอ
ข้ามีคำตอบให้กับทุกคำถามที่เจ้าอยากรู้ แล้วเราจะได้เห็นกัน ก้าวรอทุกคนในพิภพอมตะนะ